เมื่อเช้านี่ก็มีเคสหนึ่งค่ะนะคะ ขับรถชนควายทุกคน วันก่อนยกตัวอย่างชนวัว วันนี้ชนควาย <laughs> เอฟ ซี คุณดานี่แหละนะคะ ขับรถชนควายตอนตีสองนะคะ มีคนขับรถชนควายเมื่อเช้าโทรมา ไม่รู้เป็น เอฟ ซี เนี่ยอยู่อยู่ในนี้หรือเปล่าโทรมาหาครูดาบอกครูดาปรึกษาหน่อยนะคะ บอกว่ามีอะไรว่ามาค่ะ พอดีว่ารถหนูอะค่ะ <laughs> ตอนตีสองขับรถไปชนควายค่ะนะคะ แล้วก็เออตอนเนี้ยรถอ่ะก็ซ่อมแล้วเวลาถามว่าบริษัทประกันทำบริษัทประกันประเภทไหนไว้เขาบอกประเภทหนึ่งอ่ะโชคดีไป ถ้าประเภทหนึ่งก็คือคู่กรณีไม่ใช่รถ คู่กรณีเป็นควาย <laughs> ประกันประเภทหนึ่งก็ซ่อมให้นะคะ แล้วซ่อมให้ทีนี้นะคะ ประเด็นคือเขาก็ถามว่าเราจะไปเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากใครอะคุณดาเราเป็นฝ่ายถูกนะเออเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ลงในบันทึกประจำวันว่าเออเราไปฝ่ายถูกคุณดาถามว่าเคสนี้ใครผิดคะเขาบอกว่าควายผิดค่ะ <laughs> มันเป็นปัญหาจริงๆนะคือเราจะเห็นเลยอุ้ยเดี๋ยววัวบ้างควายบ้างแพะบ้างบางที่นะคะ คือถามว่าเคสแบบนี้ใครผิดเจ้าของค่ะ ที่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยง มาเดินเพ่นพ่านตามถนนแบบนี้ค่ะ เจ้าของมีความผิดอยู่แล้ว แล้วคุณดามั่นใจว่าเคสนี้เจ้าของไม่ไม่โผล่มาหรอกเขาก็บอกใช่คุณดาไม่รู้เจ้าของควายคือใครนะคะ แล้ววันนั้นเป็นไงบ้างเขาบอกว่าบริษัทประกันก็ซ่อมซ่อมรถให้เขานั่นแหละ แต่เขาอะอยากจะถามเพื่อความเพราะคาใจอะว่าแล้วค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเรียกจากใครคุณดาบอกว่าใครผิดคะเขาตอบว่าควายผิด <laughs> ควายไม่มีเงินให้เราอยู่แล้วค่ะนะคะ คนที่จะแบบรับผิดแทนนี่ก็คือเจ้าของควายถูกไหม และถ้าให้คุณดาทายคือเขาไม่โผล่มาใช่ไหมคะเขาไม่ออกมา รายงานตัวใช่ไหมว่าฉันนี่แหละเจ้าของควายเพราะเกือบร้อยทั้งร้อยค่ะ คนเหล่านี้เขารู้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของวัวเจ้าของควาย เวลาเกิดเหตุชนขึ้นมา เขาไม่ออกมา แล้วมันแปลกแปลกที่คนในย่านนั้นก็ไม่มีใครพูด ไม่มีใครปริปากด้วย ไม่มีใครบอกด้วยว่า ฉันว่าคนนั้นแหละเป็นเจ้าของควายพามาเดินทุกวันเขาเขาไม่พูดเพราะเขาอยู่ในย่านเดียวกันก็น่าจะพอรู้จักกัน ส่วนใหญ่เลยนะคะ เวลาเกิดเหตุแบบนี้ปุ๊บชนกันโครมขึ้นนะคะเขาจะดิวเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะประเมินอะประเมินควายกันตรงนั้นแหละนะคะ ใช่ไหมเขาบอกใช่เลยครูดาอย่างที่ครูดาบอกนั่นแหละเพราะว่าวันนั้นที่ตำรวจมาเนาะ ถามว่าควายเป็นไงบ้างก็ เอ่อแล้วแรกค่ะครูดาคะแล้วเขาก็มีการประมูลกันตรงนั้นเลยนะคะประมูลควายกันตรงนั้นเลยก็บอกเออใช่ค่ะทั้งวัวทั้งควายคือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น และเจ้าของไม่ออกมาแน่ เพราะถ้าเขาออกมาเขาจะโดนเรียก มากกว่าค่าควายอีกเขาถึงไม่ออกมาโดนเรียกแน่นอนค่ะหนึ่งจะโดนเรียกจากบริษัทประกันเราที่ซ่อมรถให้เรา แล้วเมื่อเขาซ่อมรถเราเสร็จทุกบาททุกสตางค์เขาจะไปเรียกจากเจ้าของควายถ้าเขารู้นะ เออเพราะฉะนั้นเจ้าของควายรู้ค่ะ ก็เลยไม่ออกมาสองเขาจะต้องรู้ว่าเราผู้เป็นเจ้าของรถ เราขาดประโยชน์จากการใช้รถ เราก็ต้องไปเรียกเก็บจากเขาด้วย เพราะฉะนั้นจะโดนหลายเด้งค่ะนะคะ จะโดนหลายเด้ง แล้วก็ผิดกฎหมายพรบจราจรทางบกด้วย การที่เราปล่อยสัตว์เลี้ยงออกมาในพื้นที่เขาเรียกว่าในถนนหลวงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วทำให้รถคันอื่นเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มีความผิดเขาจะโดนหลายเด้ง เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าค่าประมูลควายน่ะใครได้เอ่อ เอฟ ซี ก็บอกว่าบริษัทประกันค่ะอ่ะก็ถูกต้องค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆค่าซ่อมรถทุกบาททุกสตางค์อะนะคะ ที่บริษัทประกันเราเขาต้องหาเจ้าภาพถูกไหม เขาต้องรู้พอเขารู้ปุ๊บอ่ะโอเคเจ้าของควายไม่ออกมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประมูลควายค่าค่าขายควายได้เท่าไหร่เขาจะเอาไปไปชดกับค่าซ่อมรถที่เขาซ่อมซ่อมให้เรา เพราะฉะนั้นตอบคำถามอีกทีว่าแล้วหนูจะไปเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากใคร ถ้าเจอตัวเจ้าของควายเรียกจากคนนั้นถ้าไม่เจอตัวทำใจค่ะอย่างน้อยคุณโชคดีที่คุณมีประกันประเภทหนึ่งติดรถแล้วรถคุณได้รับการซ่อม เห็นไหม ถ้าทำสองบวกงานนี้เคลมได้ไหมคะชนวัวชนควาย ถ้าทำสองบวกเพราะสองบวกสามบวกนะคะความคุ้มครองของเขาระบุไว้ชัดเจนค่ะ จะคุ้มครองต่อเมื่อกรณีรถชนกับรถเท่านั้น ซึ่งควายเป็นรถไหมควายขับเคลื่อนด้วยกำลังเครื่องยนต์หรือไฟฟ้าไหมไม่ ควายเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ซ่อมรถเราโอเคเขาก็แบบโอเคโอเคเคลียร์แล้วค่ะครูดาค่ะเออเนาะก็ให้กำลังใจไปนะคะ